สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับวิถี sr400 นะครับ วันนี้จะ ขี่ sr400 ไปทำงานนะครับ ก็ตั้งแต่ ไปโอเวอร์ฮอนมานี่ วิ่งมาแค่ 58 กิโลนะครับ ก็ ยังไม่ได้ วิ่งไป ไหนไกลๆนะครับ วันนี้ จะ ขี่ไปทำงานนะครับ เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราไปโอเวอร์ฮอนมานะครับ มันมีอะไรที่ แตกต่างไปจาก ของเดิมนะครับ เพราะว่า เราได้ทำการเปลี่ยน ขนาดลูกสูบนะครับ จาก 87 เป็น 88 นะครับ เดี๋ยวเราขี่ไปทำงานกันครับผม เดี๋ยวเรามา ดูกันว่า มีความแตกต่าง อย่างไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปทำงานด้วยกันครับผม เดี๋ยววันนี้เราขี่ไปทำงานกันนะครับ มาดูว่า หลังจากเปลี่ยนลูกสูบ จาก 87 มิลเป็น 88 นะครับ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือขับขี่เป็นยังไงบ้าง ฟีลลิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว เราไป ติดตามกันครับผม ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่อยู่กับ VTSR นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เห็นความแตกต่างก็คือเพื่อนๆเห็น รอบเครื่องยนต์ไหมครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ในเกียร์ว่างนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 รอบนะครับ แต่ว่าตอนที่เป็นแบบ ลูกสูบเดิมนะครับ ก่อนที่จะโอเวอร์ฮอนนะครับ ลูกสูบ 87 มิลนะครับ ตอนนั้น รอบจะขึ้นไปที่ 1,300 ถึง 1,500 นะครับ นี่คือความแตกต่างหลังจากโอเวอร์ฮอนมาโดยการเปลี่ยนลูกสูบด้วยนะครับ อันนี้เท่าที่สังเกตด้วยตัวเองนะครับไม่ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้เท่าที่สังเกตว่า หลังจากทำมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมไปบ้างนะครับ อย่างแรกก็คืออย่างที่บอกไปครับเรื่องของรอบของเครื่องยนต์จะต่ำลงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเสียงของเครื่องยนต์ก็จะ นุ่มๆนะครับนุ่มๆทุ้มๆ กว่าเดิมนะครับเดิมมันก็จะแบบเหมือนออกลูกเล็กๆนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันออกแบบก้อนโตๆนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับรู้สึกว่ามันเพราะขึ้นกว่าเสียงเดิมตอนที่เป็นลูกสูบ87มิลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ run-in สักประมาณ 1,000 กิโลนะครับ แบบเอาแบบ safe safe ชัวร์ๆนะครับวันนี้ก็เอามาขี่แล้วก็มาแชร์ให้ ทุกๆคน ดูนะครับ ว่า SR 400 หลังจากเปลี่ยนลูกสูบไปแล้ว ส่วนน้ำมันเครื่องผมก็ ยังใช้เป็น กึ่งสังเคราะห์นะครับ ของ ยี่ห้อขึ้นต้นด้วยตัว M นะครับ เป็นฉลาก สีเขียวนะครับ ก็ ยังใช้ตัวนั้นอยู่นะครับ คือ ของผมทำโอเวอร์ฮอนตอน 80,000 โลนะครับคือ ตอนที่ช่างเขาเปิดฝาเครื่องนะครับเปิดเครื่องมาปุ๊บ สภาพลูกสูบสภาพ วาล์วยางตีนวาล์วหรือโอรินต่างๆยางต่างๆในชุดของ ห้องเครื่องดูไม่จืดนะครับ ก็เสื่อมสภาพไปตามการใช้งานนะครับ ก็คุ้มนะครับ ขี่ รถระยะ6 ปี 80,000 กิโลขี่ในเมืองเป็นส่วนใหญ่นะครับความร้อนสูงด้วยนะครับขี่ไปทำงานในกรุงเทพนี่แหละครับ แล้วก็มีออกทริป ในช่วงปีก็ ปีละ2 ครั้งอะไรเงี้ยครับ 80,000 กิโล แต่ยอมรับว่า SR นี่ อึดถึกทนจริงๆนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ย ไม่มีงอแงนะครับ จะพูดถึงข้อสังเกตของเครื่องยนต์ที่ใช้มานานนะครับ อันนี้จากที่ผมเจอด้วยตัวเองนะครับ ผิดถูกยังไงก็ ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ตัวเองเจอมาก็คือสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเครื่องเริ่ม มีอายุการใช้งานที่นานนะครับ เช่น 30,000 40,000 50,000 โลขึ้นไปแล้วกันนะครับ เราสังเกตได้เลยว่าเวลาเรา อยู่ใน รอบเดินเบาเกียร์ว่างนะครับ เราจะสังเกตว่าเข็มของเข็มวัดรอบนะครับ มันจะสั่นติ๊ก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 มันจะอยู่ไม่นิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ผมเจอ กับรถ ของผมนะครับ แต่ตอนที่อายุการใช้งานมันน้อยๆนะครับ มันไม่มีอาการนี้นะครับ รวมถึงหลังจากที่ ไปโอเวอร์ฮอลมาแล้วอาการเข็มมันสั่นอะมันก็ หายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของผมก่อนที่จะไปทำ ระยะ 80,000 กิโลนะครับ ไอ้ไมล์ 80,000 โลนี่ ถามว่าควันขาวไหลไหมมันมีนิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับแบบ ออกมาเยอะนะครับ แล้วก็มีกลิ่นออกมานะครับ แต่ว่าเรื่องของ ออกควันขาวออกเยอะนี้ออกไม่เยอะนะครับ แต่ว่าผม maintenance overhaul โดยการดู ระยะการใช้งานนะครับ คือ 80,000 โลนี่ก็ถือว่า เยอะมากนะครับ ปกติแล้ว overhaul ถ้าแบบเอาแบบ safe safe แบบประหยัดค่าใช้จ่ายต่อครั้งคือมันก็ต้องทำในช่วงประมาณ 30,000 นะครับ น่าจะดี เพราะว่าหนึ่ง อะไรต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ของเครื่องยนต์ก็จะไม่ช้ำแล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็ จะถูกลง เพราะว่า ด้วยอุปกรณ์มันยังไม่เสียหายชำรุดเยอะนะครับเราก็ ไม่ต้องเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ ของผมโอเวอร์ฮอนมาก็ ตก ตีว่า 20,000 แล้วกันครับ เปลี่ยนลูกสูบด้วยนะครับ มันจะแพงไอ้ตรงที่เปลี่ยนลูกสูบเนี่ยครับ อยู่ที่เราเลือกลูกสูบ แบบไหนนะครับ ยี่ห้ออะไรของเดิมหรือเปล่า หรือเป็นลูกสูบแต่งอะไรก็ว่าไปนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้ว สายมอเตอร์ไซค์อย่างเราก็จะ เปียกปอนหน่อยๆนะครับ ยังไงก็ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันนะครับ เพราะว่าถนนมันจะ ลื่นๆหน่อยนะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงท่อป่ะนะครับ เพื่อนๆฟังดู ผมว่ามันออกแบบก้อนใหญ่ๆกว่าเดิมนะครับ หมายถึงว่าเสียงท่อเวลามันออกนะครับ พูดถึงราคาอะไหล่ของ SR รถนำเข้าทั้งคันนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ไม่รวมถึงลูกสูบนะครับ ไม่รวมถึงราคาลูกสูบอ่ะ ผมว่ามันไม่แพงนะครับ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่แพง คือเมื่อมา เปรียบเทียบกับ อะไหล่ชิ้นส่วนทุกอย่างมัน Make in Japan อะนะ ผมว่ามันไม่แพงอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้แบบ เปลี่ยนบ่อยนะครับ มันก็ เปลี่ยนทีหนึ่งก็อยู่ได้ 30,000 40,000 โลอะครับ แล้วอีกอย่าง ดีไปกว่านั้นคือ SR ของเราเนี่ยมันมีอะไหล่มือสองเนี่ยเพียบ คือมันหาทดแทนกันได้นะครับ เล่น SR ยังไงผมว่าคุ้มนะครับ ก็ หลังจากโอเวอร์ฮอนตอน 80,000 โลไปเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนอุปกรณ์ภายใน ห้องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็ เราก็ใช้งานยาวๆนะครับ 30,000 40,000 โลแล้วเดี๋ยวค่อยมาตรวจเช็คกันอีกทีนึงว่า มีตรงไหนมันสึกหรอบ้างตามอาการนะครับ ทุกคนดูครับที่ผมบอกว่าคือถ้าแบบอาการที่ผมสังเกตว่าถ้ารถมันใช้งานมานาน 30,000 40,000 อ่ะ เข็มวัดรอบมันจะกระดิกติ๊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 กมันจะไม่นิ่งนะครับ แต่ว่าเนี่ยเพื่อนๆดูหลังจากโอเวอร์ฮอนมานะครับ นิ่งมากอ่ะ คือแบบ ไม่มีอาการสั่นหรือกระดิกเลยครับ อันนี้คือข้อสังเกตได้นะครับ ว่าเครื่องยนต์การใช้งานมานานเนี่ยมันมีอะไรที่ให้เราสังเกตได้บ้างนะครับ SR คันของผมเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมครับ อะไรที่เปลืองที่สุดไม่รวมถึงน้ำมันเครื่องนะครับ กับพวกกรองน้ำมัน เครื่อง ของผมเปลืองสายวัดรอบมาก คือแบบ สี่ของผมถ้าผมจำไม่ผิดมัน3หรือ4เส้นแล้วเนี่ยครับ มันแบบ ขาดบ่อยมาก ก็เท่าที่ขี่มา20กว่าโล ตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็ ปกติครับ ก็มาแชร์ ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่าอย่างรถผมเนี่ยโอฮอนมาแล้วเปลี่ยน ขนาดลูกสูบด้วยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ได้ แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับผม อาจผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอันนี้ รีวิว จากผู้ใช้งานนะครับ ไม่มีความรู้ทางด้านช่างนะครับ ก็รีวิวจากการใช้งาน จริงนะครับ เดี๋ยวขอ run-in สัก 600-700 โลนะครับ เดี๋ยว จะมาทำความเร็ว top speed ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ลูกสูบ 88 อัตรา ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ run-in ไปก่อน ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยว ขอจอดรถแป๊บหนึ่ง โอเคเพื่อนๆตอนนี้ถึงที่ทำงานเรียบร้อยนะครับสภาพ นี่ จุด ต่างๆก็ไม่มีน้ำมัน ซึมน้ำมันรั่วแล้วนะครับ วันนั้นก็เนี่ยที่เปลี่ยนท่อยางไปนะครับ ให้เพื่อนๆดูสภาพ นี่ฮะ มองเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นนะครับ ก็ไม่มีอะไรรั่วนะครับ เสียงก็จะ ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ยินเสียงลูก 88 นะครับ wisco นะครับ ก็เลย run-in สักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 80 กิโลเป๊ะนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้เราอยู่กับ วิถี SR 400 นะครับ เดี๋ยวเรา เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม